ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ ลื้อได้ซ่อมไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนิดหรือได้ซ่อมไม่ได้เพิ่งจะฉีดยาเสร็จนะ ก็ตามสัญญาครับที่ คอมเมนต์นะ ตามสัญญาที่ได้บอกไว้ว่าถ้าครบ500ไลค์ปุ๊บผมจะเอาท่อใสๆเนี่ยนะมาต่อกับเจ้าคาบูตัวนี้ครับ นี่ครับ จะต่อเข้าไปอย่างนี้นะต่อจากคอทะบวงมานะแล้วก็ให้ยาวมานี่เลยครับให้ยาวมานี่เลยนะครับ เท่ากับว่าคาบูจะต้องอยู่ด้านนี้เลยนะครับเอาละเราจะไม่รอช้าเลยนะรื้อเลยครับ ถอดนี้เลยนะ ถอดออกไปเรื่อยๆครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บหลุดไหม เอาละหลุดแล้วหลุดออกมาแล้วครับก็หน้าตาประมาณนี้นะ นี่น้ำมันรั่วไหมไม่รั่วนี่เดี๋ยวเราจะเอายางนี้ต่อเข้าไปเลยนะครับดูที่มันสวมได้ไหม ไปหลวม หลวมโคกเลย ผมลองเทียบแล้วนะครับไอ้คาบูเนี่ยมันใส่กับลูกยางนี่ไม่ได้มันหลวมเกินนะครับ เห็นไหม หลวมเกินไป นะครับ เราจะต้องเอาตัวนี้นะ เอาตัวนี้ไปใส่ตัวนี้แทนนะครับเดี๋ยวเราจะถอดออกเลยนะฮะ อึ๊บ ออกไหม โอ้ยแน่นอยู่ครับ ออกแล้วออกแล้ว เอาละครับหลุดละ โอ้ยปากเทอร์โบเป็นรอย นี่คือใบเทอร์โบนะเห็นไหม ไม่มีซี่หักไม่มีอะไรนะ เห็นไหมครับปากเทอร์โบก็จะประมาณนี้นะก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบ EF นะครับไดฮัตสุนะครับ660 cc มั้งนะครับ เราก็จะเอานี่สวมเข้าไปเลยครับ โอ้ ขนาดเอาด้านสวมยังหลวมเลยครับ เอาละไขเลยครับ บีบน็อตให้แน่น โอ้โหไขก็ไขลำบากด้วยครับ มันหนีได้นะน็อต โอ้โห เอาละเริ่มแน่นแล้วครับ การไขคาบูนี่สำคัญมากนะครับเพราะว่าอากาศจะรั่วซึมเข้าทางด้านไหนไม่ได้เลยนะครับถ้าเข้าปุ๊บแปลว่าเบาไม่ลงหรือไม่ก็เหมือนคันเร่งค้างนะครับถ้าอากาศมันซึมเข้าไปได้นะ เพราะฉะนั้นไขให้แน่นเลยครับ อย่าให้มีช่องอากาศไหลเข้าไปได้ครับ เอาละตอนนี้ก็แน่นแล้วนะแน่นแล้ว โอเคชิ้นต่อไปครับ ตัวนี้ โอ้โหใส่ไม่ได้ เห็นไหม แป๊บมันใหญ่เกินนะ เดี๋ยว โอ้โห เสียเวลากับตรงไอ้เจ้าลูกยางนี่ไปเกือบชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยว ไขเข้าไปก่อนมันเข้าไหมเนี่ย เอาละ ล็อกเลยครับ แน่นไม่แน่นเดี๋ยวรู้ครับจะติดได้ไหมหรือไม่ได้ยังไง เดี๋ยวรู้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ คอยาวแบบโอ้โหยาวมากมายนะครับ แต่ก็เทอร์โบนี่มันก็รอรอบดึงอยู่แล้วครับรอ พอน้ำมันเข้าเทอร์โบก็ดึง อัดลงห้องไอดีเลยนะครับ ผมคิดอย่างนั้นนะ ก็คือใบเนี่ยมันรอรอบอยู่แล้วแต่ว่าลิ้นนี่ยังไม่เปิดนะลูกตอกนี่ยังไม่เปิดลมก็เข้าไม่ค่อยได้เข้าได้น้อยแต่พอลูกตอกเปิดปุ๊บ ใบพัดนี่มันปั่นรออยู่แล้วใช่ไหมพอลูกตอกเปิดปุ๊บมันรีบดึงลมเข้าไปเลยครับ ก็คืออาจจะมีจังหวะเร็วขึ้นแล้วก็ปั่นลง ID ให้ไวที่สุดครับอัดลง ID เลยนะ ช่วงที่วาล์วเปิดปุ๊บลมก็อัดวาล์วเปิดปุ๊บลมอัดวาล์วปิดก็อัดไม่ได้นะ นี่ครับไปเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทดูเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ เอาละพร้อมสตาร์ทครับ ติดไหม เฮ้ยติดไว้โห มันเป็นอย่างนี้อะ เฮ้ยน้ำมันมันวิ่งเป็นเส้นเลยนะ โอ้ยน้ำมันมีตกอยู่ตรงนี้ด้วยครับ โอ้โห อุ้ย มีระเบิดด้วยครับ คือ สายคันเร่งเนี่ยมาดูสายคันเร่งนี่ครับคือสายคันเร่งเนี่ยมันสั้นไปนะครับ แล้วไอตัวปากตัวท่อเนี่ยนะท่อตัวนี้นะ เนี่ยนะมันยาวเกินไปครับมันยาวเกินไปทำให้สายคันเร่งมันตึงพอสายคันเร่งมันตึงปุ๊บมันก็เร่งเองนี่ครับ <laughs> มันเร่งเองนะครับไว้เดี๋ยวผมเปลี่ยนสายคันเร่งใหม่แล้วเดี๋ยวผมมาลองนะมาลองทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับมันเบิ้ลลงไหมมันเป็นอะไรยังไงลองดูนะครับนี่คือสายคันเร่งมันค้างอยู่นะ เห็นไหม จบข่าวเลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมนี้เลยได้ซ่อมไม่ได้ลาก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ นี่คือถ้ามันถึงตัวนี้นะนี่นะ ถ้ามันถึงอีกสัก1,000 ไลค์แล้วกันนะให้มากกว่าคลิปที่แล้วคือมันไวเกินวันเดียวมัน500แล้วขอสัก1,000 ไลค์นะถ้ามันถึง1,000 ไลค์ปุ๊บ ผมจะเอาตัวเนี้ยนะไปใส่เนี่ยนะไอตัวเนี้ยนะใส่เนี่ยนะไปใส่บั้งไฟโอ้โหเย็นเฉียบเลยเว้ย เย็นเฉียบเลยครับ ผมจะไปใส่บั้งไฟนะดินที่เขาใช้บั้งไฟขึ้นบนท้องฟ้านะผมจะดูว่าดินเนี่ยเวลาจุดไฟแล้วไฟมันวิ่งแบบไหนเพราะมันเป็นท่อใสนี่ใช่ไหมอันเนี้ยใส่แนวเลยเห็นไหมครับ ผมก็จะดูว่ามันวิ่งขึ้นท้องฟ้าไปแบบไหนและอะไรยังไงนะครับจะดูว่า ไอเชื้อเพลิงมันเผาไหม้แบบไหนนะครับเชื้อเพลิงในจรวดนะก็อย่าลืมแชร์อย่าลืมไลค์นะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะโอเคสำหรับวันนี้ผมลาก่อนครับสวัสดีครับ